มัดข้างหน้า
ก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายชาวนาครับ วันนี้วันที่ 12 ครับ ตุลาคม บ่าย 2แล้วครับตัวนี้ กำลังมาหอดหน้า ทีมงานก็มาแล้วครับ พี่ตึงแล้วก็ลอย อันนี้ลงมุมนี้ชันนะครับ สั้นหลายเติบ แต่จริงมันต้องไปลงอีกมุมหนึ่งแต่ว่าบ่เป็นหยัง สบายพะนะโซเฟอร์มา พัดลมบ่ทันได้ปิดลงอยู่ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวผมไปหรี่พัดลมลงก่อน เพราะว่าเราเปิดล้างไว้ ยังดีกว่าครับ เดี๋ยวลองเกี่ยวดูก่อน สักรอบก่อน แต่ว่ามันเปิดเยอะอยู่ ผมมองเห็นอยู่ เดี๋ยวจังเอิญเอา เข่าเจ้าของครับ ข้าวพันครับ ข้าวพันนาปัง สั้นจังน้อยครับมุมนี่ นิ่มคือเก่าครับติดตึงว่าต้องห่วง กันว่าลงได้ รถจะ5 ปีแล้วนะครับเนี่ย เมษานี่ครบ5 ปี โอ้กินน้ำพร้อมสั้น หมวดเปียกนิดนึงครับ อันนี้ น้องลอยครับ 20 ปีอายุ ลูกไส้ที่เก่งครับลูกไส้คนขับ นี่แหละอีกมือหนึ่งของเรา อีกว่าโดน โอ้ยเข่าแม่งมันขี้ไล่แต่ว่า ไอ้ไล่ไปขึ้นมุมพุ่นเด้อย่ามขึ้น อันนี้มันสั้น อาเตียมมันเลยเตรียมเลย <laughs> ไปแม่เมื่อคืนครับเอา มาครับเรามารออีกมุมหนึ่งเลย นกย่างหลายครับนกพิราบลงยำเนิบลงไปกับน้ำเลยครับ ดูครับเพราะว่า มันเหลืองหม่องเดียวครับ มันก็ ซ้ำบุฟเฟ่ต์แล้วบุฟเฟ่ต์นก เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรมากครับซุปเปอร์จิ๋วห้อง จอดโดนๆสตาร์ทหึ่มขึ้นเช็คน้ำมันเกี่ยวปกติครับ เหลือเปลี่ยนข้อโซ่ครับอย่างเดียว ข้อโซ่ได้ชาร์จเด้อได้ชาร์จ ได้บ่ชาร์จ แล้วก็ นี่ยังวะ ไฟ สายไฟขาดหลายครับของง่าไม้ของนั่นของนี่ แล้วก็ มี เปลี่ยนข้อโซ่ เช็คไฟแล้วก็ได้ชาร์จเนาะ ประมาณนี้ครับเปลี่ยนของเหลว ก็ลุยครับหน้าปี แล้วก็ อีกอันนึงก็ว่าจะเฮ็ดก็ แต่งใบตบนิดนึงครับ จบเลยใบตกเริ่มเสียเหลี่ยมแล้ว เขาบ่งามปานใดครับเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ดีนี่ยังบ่งามอยู่โอ้ ได้ก็ขึ้นอุ้มดีอยู่ครับ นี่ครับเงียบๆมาเลยครับปากเปลือกทุกอย่างเงียบครับ คนขับ ทีมงานครับ เจ้าของรถสไตล์เดียวกันครับ เงียบครับพี่ตึง อีกไม่กี่เดือนครบ5 ขวบแล้วครับนี่ อีกประมาณ5-6 เดือน เมษาครับ5 ปี เสียงโซ่ไหม ไม่มีโหลดครับ ย่ามเลี้ยวย่ามถอยย่ามบิด นี่นะ เมืองโหลดครับ มอนครับ เปิดมันปานนี่แหละครับพัดลมเขาพัน ให้มันเหลือแต่เม็ดแท้ๆ100%โลด <laughs> เม็ดเฮิมๆเนี่ยมันขึ้นไปในตู้ ขึ้นไปแจ้งมันขึ้นฮอดทั้งงมครับ ดู แท่ง3ตลอดครับ ปลอดภัย โอ้แต่ว่าสิได้ลีลงจักหน่อยครับพัดลม เบิ่งล่ะ เบิ่งล่ะครับ ย่ามถอยย่ามบิดย่ามหยัง นี่ครับ คนขับเป็น กับคนขับได้มันต่างกันครับ ขับเป็นมาฮอดมันบ่ได้จับโดนเลย ก็เนียนตาครับไปได้มาได้นิ่มๆไปแบบ ขับได้นี่จะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งนี่ครับ ย่านแตะมูว่าบ่คล่องไปว่าสั่นมาที่นี่ แล้วก็เดี้ยงหน้าเดี้ยงหลังอยู่ อันนี้คือเรื่องจริงครับ หมู่ขับเก่งแล้วนี่สิไปนิ่มครับส่วนใหญ่ไปเนียนๆบิดรถบิดหยังนี่บ่ค่อยควันนะครับ บิดนิ่มๆ หมู่ขับเป็น อีกหมู่หนึ่งสิย่านแต่หมู่ว่าเจ้าของบ่เก่งครับ เดือกเอาว่าสั่น เดี๋ยวเราไปปรับพัดลมลงจักหน่อยก่อนครับ แห้งโพด เปิดไปจำมับเลยตอนนี้ ปรับพัดลมลงแล้วครับ น้องงานจำโพด โอ้ เมียย่างเลยครับ เบิ่งต่อครับ โทรศัพท์ตัดครับว่าฮ้อนจัดกลางแดดเลยครับ บ่าย 2 บ่าย 3แดดจัดจัด น่าจะได้อุ้มหนึ่งพอดีครับ โอ้ ถ่ายแป๊บเดียวครับ ร้อนอีกแล้วครับ โอเคครับผม ฝากติดตามช่องนี้ครับ สหายชาวนา เราก็จะเริ่มลงคลิปแล้วครับ เพราะว่าเราจะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว ครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆครับ ร้อนครับ แป๊บเดียว 1 นาที 2 นาทีในโทรศัพท์ร้อนแล้วครับ ครับผมฝากติดตามนะครับ ช่องสหายชาวนา รถเกี่ยวข้าวไทยเสียงยนต์ สวัสดีครับ